โรงเรียนอนุบาลบ้านด่าน เป็นโรงเรียนอนุบาลประจำเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง ตั้งอยู่เลขที่ 81 หมู่ที่ 1 ตำบลกะเปอร์ อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 790 คน ดำเนินงานภายใต้การบริหารจัดการของนางสาวพนอ ทิพพิมลรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง นางชาลีคทาเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านด่าน และนางรัชนีวรรณแก้วชูใส รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านด่าน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 42 คน ผลสัมฤทธิ์ด้านการจัดการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลบ้านด่านมีดังนี้ 1. การประเมินความสามารถด้านการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 RT ด้านการอ่านออกเสียงและการอ่านรู้เรื่องอยู่ในระดับดี 2. การประเมินคุณภาพผู้เรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 NT วิชาคณิตศาสตร์และวิชาภาษาไทยสูงกว่าระดับประเทศ 3. การประเมินผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 O-NET วิชาภาษาไทยและวิชาวิทยาศาสตร์สูงกว่าระดับประเทศ การขับเคลื่อนงานโรงเรียนคุณภาพของชุมชน 1. ผลการขับเคลื่อนนโยบาย ประชุมครูเพื่อชี้แจงนโยบายโรงเรียนคุณภาพชุมชน ซึ่งมีโรงเรียนอนุบาลบ้านด่านเป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน และมีโรงเรียนเครือข่ายจำนวน 4 โรง โดยมีข้อมูลเบื้องต้น ดังนี้ 1. โรงเรียนชนพัฒนา จำนวนนักเรียน 66 คน จำนวนครู 3 คน เดินทาง 3 กิโลเมตร 2. โรงเรียนประชาอุทิศ จำนวนนักเรียน 22 คน จำนวนครู 2 คน เดินทาง 3 กิโลเมตร 3. โรงเรียนบ้านบางปรุ จำนวนนักเรียน 58 คน จำนวนครู 9 คน เดินทาง 4 กิโลเมตร 4. โรงเรียนบ้านห้วยเสียด จำนวนนักเรียน 138 คน จำนวนครู 8 คน เดินทาง 5 กิโลเมตร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง ผู้อำนวยการโรงเรียนคุณภาพชุมชน ผู้อำนวยการโรงเรียนเครือข่าย และนายกเทศมนตรีตำบลกะเปอร์ ร่วมประชุมเกี่ยวกับแผนการบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพชุมชน นายวาทิต มีสนุน ผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานและบริหารการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ และคณะลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยมโรงเรียนคุณภาพของชุมชน ผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ ตัวแทนคณะครู โรงเรียนอนุบาลบ้านด่าน เข้าร่วมประชุมกับผู้ปกครองโรงเรียนเครือข่าย เพื่อชี้แจงเกี่ยวกับโรงเรียนคุณภาพชุมชน 2. ข้อค้นพบ ปัญหา อุปสรรค ผู้ปกครองมีความกังวลเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นในการเดินทางและค่าเครื่องแบบนักเรียน 3. วิธีการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการตามประเด็นนโยบาย ชี้แจงให้ผู้ปกครองทราบว่าจะนำปัญหาเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นเสนอต่อหน่วยงานต้นสังกัดทราบ เพื่อหาแนวทางแก้ไขต่อไป เชิญชวนนักเรียน ครู ผู้ปกครอง ร่วมบริจาคเครื่องแบบนักเรียน เครื่องแบบลูกเสือ ยุวกาชาด และชุดพละศึกษา เพื่อสำรองไว้ให้นักเรียนที่ขาดแคลน 4. ปัจจัยความสำเร็จ โรงเรียนอนุบาลบ้านด่าน มีความพร้อมในด้านอาคารสถานที่ จำนวนบุคลากร สื่อเทคโนโลยีต่างๆ เพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนที่เพิ่มขึ้น และชุมชนพร้อมให้การสนับสนุน ช่วยเหลือ โรงเรียนในการดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนคุณภาพชุมชน โรงเรียนอนุบาลบ้านด่าน จัดการศึกษาโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีผลงานดีเด่น Best Practice ดังนี้ 1. กิจกรรมจิตศึกษา เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน ระดับปฐมวัย พัฒนาด้าน EQ SQ และ IQ ส่งผลให้นักเรียนมีความพร้อมในการเรียนรู้ยิ่งขึ้น 2. กิจกรรมสหกรณ์และธนาคารโรงเรียน ส่งเสริมการฝึกทักษะการทำงานร่วมกัน และสามารถนำประสบการณ์ไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ นอกจากนี้ โรงเรียนอนุบาลบ้านด่าน ได้ดำเนินงานกิจกรรมธนาคารโรงเรียน เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักประหยัดอดออม รู้จักวางแผนการใช้จ่าย และสามารถดำเนินชีวิตได้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. สถานศึกษาปลอดภัย โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านตระหนักถึงความสำคัญในการดูแลความปลอดภัย ทั้งด้านอนามัย และสภาพแวดล้อม และได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย จากกรมสวัสดิการ และคุ้มครองแรงงาน ระดับดีเด่น ประจำปี 2563 ปีที่ 4 ติดต่อกัน 4. กระเป๋าผ้ารักโลก โรงเรียนอนุบาลบ้านด่าน ร่วมแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม โดยการรณรงค์การลดใช้ถุงพลาสติก จึงได้จัดกิจกรรมให้นักเรียนได้ผลิตกระเป๋าผ้ารักโลกขึ้น และได้นำกระเป๋าผ้ารักโลก ไปจัดนิทรรศการจำหน่ายสินค้าในงาน ตลาดนัดวิชาการ สะพานเชื่อมโยงสู่อาชีพ ครั้งที่ 2 ซึ่งจัดโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง ณ โรงแรม ที่นี่ดี เมื่อวันที่ 11 ถึง 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 5. บริษัทสร้างการดี เป็นกิจกรรมในโครงการสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ตามแนวทางของโรงเรียนสุจริต โดยผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ขนมไทย ขนมไข่นกกระทา นำผลกำไรไปดำเนินการก่อการดี ให้แก่โรงเรียนอนุบาลบ้านด่าน สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีกำหนดมาตรการป้องกันปัญหายาเสพติดและอบายมุขต่างๆ และได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ รางวัลเสมา ปปส. ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง 7. ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินงานในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตามโครงสร้าง บ้านด่าน โมเดล มีคณะทำงาน ทีมนำ ทีมทำ และทีมประสาน และมีการร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ได้รับโล่รางวัล ระบบการดูแลนักเรียนประจำปี 2563 ประเภท สถานศึกษาขนาดใหญ่ยอดเยี่ยมในระดับประเทศ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย